วันนี้เฮลั่นกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านสมบูรณ์ ให้โชคตรงเป๊ะ หวยลาวเลข ห้าสี่สาม เข้าเต็ม ชาวบ้านแห่ตามต่องวดนี้ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน หกแปด ที่บ้านสมบูรณ์ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ หลังจากชาวบ้านได้เดินทางไปขอโชคลาภที่กระท่อมหลวงปู่สวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ ได้เลข สามห้าสี่ ไปเสี่ยงโชคหวยลาวงวดที่ผ่านมา ปรากฏว่าเลขเข้าเต็มๆ สร้างความฮือฮาและดีใจกันทั่วหน้า บรรยากาศล่าสุดที่กระท่อมหลวงปู่สวง ได้มีชาวบ้านมากราบไหว้ จุดธูปเทียน ถวายดอกไม้ พร้อมทั้งบนบานขอโชคลาภงวดใหม่ บางรายถึงกับตั้งโต๊ะเครื่องเซ่น และนำผลไม้ น้ำหวาน มาถวายเพื่อขอบคุณที่ให้โชคใหญ่ในงวดที่ผ่านมา ชาวบ้านเชื่อ หลวงปู่สวงยังคงเมตตาลูกศิษย์ลูกหา และให้แนวทางเลขเด็ดต่อเนื่อง โดยหลายคนต่างจับตา และรอเลขใหม่จากกระท่อมแห่งนี้ เพื่อไปเสี่ยงโชคในงวดที่จะถึง คอหวยไม่พลาด แห่ตามต่อ หวังโชคใหญ่จะกลับมาอีกครั้ง